สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คู่หู
คู่ข่าวครับ
วันนี้อยู่กับมุ้ยมุ้ยแล้วก็เทคเทคนะคะ
ครับวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์อยู่นะฮะก็อวยพรคุณผู้ชมหน่อยละกันนะก็เที่ยวสงกรานต์ก็ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็เป็นปีใหม่ไทยด้วย
ค่ะ ได้เลยค่ะ ใช่นะคะแล้วก็เล่นสงกรานต์กันอย่างแบบพอดีพอด
ครับ
ี นะคะแล้วอย่าลืมว่าหลายคนที่ได้มีโอกาสกลับไปหาผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
นะก็ไปรับคำอวยพรแล้วก็อย่าลืมอวยพรให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
ครับขอฝากรดน้ำดำหัวแม่ๆนะฮะผ่านทางหน้าจอด้วยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
แล้วก็รดน้ำ
รด น้ำแล้วก็อย่างนี้ต้องบอกว่า
ผ่านหน้าจอ
<laughs> ช่วงนี้ยังเป็นควันหลงไหมที่เชียงใหม่ภาคเหนือยังเล่นอยู่ไหม
ครับ ก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
เชียงใหม่เชียงรายบางทีเขาก็ยังเล่นกันอยู่แหละและเดี๋ยวมันก็จะมีอีก
ค่ะ
step หนึ่งก็คือวันไหลพัทยาใช่ไหมคือทั่วประเทศก็ยังคงมีบางจังหวัดที่ยังเล่นอยู่
ถูกต้องค่ะนะคะแล้วก็หลายคนที่อาจจะเตรียมตัวนะกลับมาทำงานอย่างเป็นทางการและอย่าลืมว่าอีกไม่กี่วันนะสำหรับเรื่องของการเลือกตั้งก็ยังคงที่จะเดินหน้ากันต่อสำหรับพรรคการเมืองหลายๆพรรค
ครับ ใช่การเมืองเราก็จับตานะฮะพูดถึงการเมืองนี่เองนะครับคุณผู้ชมครับเนื้อหาวันนี้เนี่ยเบรกแรกเดี๋ยวเราจะพูดถึงนะครับในหัวข้อที่ว่าทำไมเราจะต้องผวานโยบายประชานิยมนะครับ
เรื่องนี้ไม่จบนะ
ทำไมมันถึงมีกระแสและทำไมมันยังถึงพูดกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับมันต้องผวาครับมันมีเหตุผลเรื่องของการเงินการคลังอยู่
ค่ะนะเรื่องของวินัยการเงินการคลังสำคัญมากแล้วก็หลังจากนั้นมาต้องบอกว่าคำว่านโยบายประชานิยมเนี่ยได้ยินมาตลอดนะคะวันนี้จะมาถอดบทเรียนกันดูว่าถ้ามันมีการใช้เรื่องของประชานิยมที่อาจจะไม่ถูกต้องไปเอื้อประโยชน์มากเกินไปจะเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจของประเทศบ้าง
ครับแล้วก็สีสันการเมืองนะฮะพลังประชารัฐในวันนี้เรียกว่าพลิกเกมครับพูดชัดละว่าจะไม่ร่วมกับพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคเพื่อไทย
ถูกต้อง
เนื่องจากไม่สบายใจเกี่ยวกับนโยบายโดยเฉพาะมาตรา 112 เดี๋ยวได้เรียงให้ฟังทั้งหมดกันไปดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับก็ที่เราจะต้องมาเปิดความจริงให้ได้ดูกันนะฮะความจริงเปิดออกมานะครับว่าทำไมเราจะต้องผวากับประชานิยมสุดโต่งนี่ฮะแล้วก็มีรูปของคุณเศรษฐาอยู่ตรงนั้นป่ะ
แต่ถ้าเรายืนแบบนี้เราจะบังเขาเราต้องยืนแบบนี้นิดนึง
สาเหตุที่ต้องใส่รูปคุณเศรษฐามาก็เพราะว่าที่เป็นพูดถึงมันก็มาจากนโยบายที่คุณเศรษฐาประกาศ
ค่ะ
ในวันที่เขาเปิดตัวแคนดิเดตนายกอย่างเป็นทางการ
การแจกเงิน
และคุณเศรษฐาก็พูดใช่ไหม
ค่ะ
ว่าจะแจกเงิน 10,000 บาท ตอนนี้มันงงอยู่อย่างหนึ่งนะเดี๋ยวก็เงินดิจิตอลเดี๋ยวก็เป็นเงินคูปองเดี๋ยว
คูปอง
มันไม่มีความชัดเจนและมันไม่มีความคมคายมาตั้งแต่แรกถูกต้องไหม
ค่ะ คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้เป็นเขาใช้คำว่าเป็นสิทธิ์การใช้เงินเป็นสิทธิ์การใช้เงินให้นึกถึงว่าได้คูปองจากเขาคือก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนก็สับสนว่าจะเป็นดิจิทัลไหมจะเป็นสกุลเงินบาทจริงๆไหม
ครับ
ตรงนี้ตกผลึกแล้วจากเขานะว่าเป็นเหมือนคูปองก็แล้วกัน
พอถูกถามเยอะๆถึงจะมาตกผลึกไงแต่ว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมฮะนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่เรียกว่าเชิญนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมาหารือ
ค่ะ อืม
และวันนั้นนะครับนายกนะครับให้สัมภาษณ์เอาไว้ 11 เมษายนบอกว่าการจะทำอะไรใหม่ๆก็ตามต้องคำนึงว่าเรามีทรัพยากรอยู่เท่าไหร่ดูแลใครได้บ้างและมากน้อยแค่ไหน ถ้าทำอะไรต่างๆมากเกินไปสิ่งที่ทำอยู่แล้วเดิมนะครับก็จะสูญเสียไปทั้งหมดอะไรที่เคยได้ก็จะไม่ได้เพราะไปทำในเรื่องใหม่ทั้งหมดซึ่งจะคุ้มค่าหรือไม่กับการที่ต้องสูญเสียไปซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องช่วยกันคิด คือนายกรัฐมนตรีลุงตู่มีความห่วงใยออกมาหลังจากที่ได้เชิญ4หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจนะครับเกี่ยวข้องกับการเงินการคลังของประเทศเนี่ยมาหารือแล้วก็ถามความคิดเห็นทบทวนกันว่าแล้วที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
รัฐบาลทำดีแล้วหรือยัง
ค่ะ
คำตอบเป็นเอกฉันท์นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการคลังเขาก็บอกว่ารัฐบาลทำถูกต้องแล้ว
อืม
อย่าลืมนะฮะว่าเรามาเจอกับปัญหาโควิด -19
ใช่ไหนจะรัสเซียยูเครนอีกเรื่องของสถานการณ์น้ำมันอีก
ใช่ซึ่งเราพยายามประคองมันมาจนมาณวันนี้เราใช้คำว่ามันค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับเป็น step ใช่ไหมครับแล้ววันนี้ทำไมถึงต้องมาพูดทำไมถึงต้องเปิดความจริงว่าทำไมเราถึงต้องผวาและทำไมนายกรัฐมนตรีถึงต้องแสดงความเป็นห่วงขนาดนี้เพราะอะไรฮะคุณผู้ชมดูนี่รายงานความเสี่ยงทางการคลังนะครับประจำปีงบประมาณ
ค่ะ อืม
2565 ก็คือของปีที่แล้วที่เพิ่งผ่านพ้นมาและบังเอิญนะฮะรัฐมนตรีครม.เนี่ยมีมติรับทราบเมื่อวันที่
ค่ะ
28 มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
อืม
เมื่อไม่นานเลยสดๆใหม่ๆนี่เป็นข้อมูลนะครับที่ผมนำออกมาแล้วก็สรุปโดยย่อในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรายรับรายจ่ายภาระหนี้
ค่ะ
นะฮะของรัฐบาลที่เขาทำผ่านมา
อืม
คือพยายามจะสรุปออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพและเดี๋ยวเราจะได้คำตอบว่าทำไมวันนี้เราถึงต้องกังวลกับเรื่องของสถานการณ์การเงินการคลังของบ้านเรา เรามาดูนะครับความเสี่ยงนะฮะสถานการณ์และแนวโน้มความเสี่ยงด้านรายได้ก่อนนะครับ ผลการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลนะฮะในปีงบประมาณ 65 เนี่ยอยู่ที่ 2,531,656 ล้านบาท ขยายตัวนะครับขึ้นมาจากปีงบประมาณปี 64 อ่ะ
57% อืม
6.57% นี่คือข้อดีนะครับสูงกว่าประมาณการของคือเขาตั้งประมาณการเอาไว้ว่าปี
ค่ะ
65 เนี่ยเขาจะเก็บให้ได้2 ล้าน 4แต่นี่คือยอดจริง
แต่ได้มาคือเกินกว่าที่ตั้งเอาไว้
เกิน เห็นไหมฮะตัวเลขคือดีกว่าประมาณการด้วยซ้ำ
ค่ะ
ประมาณการว่าเอ๊ะเพราะว่าด้วยโควิด
ใช่ด้วย
-19 ด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจโลก
อา
ที่ก็ไม่ค่อยดีนัก
ค่ะ
ประมาณการว่าเอ๊ะ สิ้นปี 65 เนี่ยเราน่าจะมีการจัดเก็บรายได้อยู่แค่สัก2 ล้าน 4 แสนล้านบาท
อืม
แต่ปรากฏว่าได้มา2 ล้าน 5กว่าๆเลยฮะนี่ครับสัดส่วนรายได้นะครับที่รัฐบาลได้เนี่ยสุทธิต่อ GDP นะครับในปี 65 เนี่ยลดลงต่อเนื่องนะครับ จนถึงอยู่ที่ 14.58% คือถ้าเอามาทั้งหมดเนี่ยคือตัวเลขมันเยอะผมจะอธิบายอย่างนี้คือถ้าเป็นกราฟเนี่ยสัดส่วนต่อ GDP นะฮะมันลดลงต่อเนื่องมาตั้งแต่เรามีโควิดพูดสั้นๆให้เข้าใจได้ความที่สุดนะ
อ่า
คือพอเจอโควิด -19 ปุ๊บครับสัดส่วนรายได้ต่อ GDP เนี่ยมันเป็นกราฟที่มันลดลงต่อเนื่องซึ่งอันนี้ก็ไม่แปลกนะฮะแต่ว่ามันกำลังจะเริ่มดีขึ้น
ค่ะ อืม
ดูหน้าถัดไปครับแล้วรายจ่ายล่ะเป็นยังไงนี่ วงเงินงบประมาณรายจ่ายนะครับประจำปี 65 ครับมีอยู่จำนวน3 ล้าน 1 แสนล้านบาท งบประมาณรายจ่ายเนี่ยมันปรับลดลงจากปีก่อนนะครับมา 5.66% วงเงินรายจ่ายลงทุนนะครับอยู่ที่ 600,000 กว่าล้านลดลงอยู่ที่ 5.76% จากปีงบประมาณก่อนโดยรวมแล้วเนี่ยของงบรายจ่ายที่ลดลงก็คืองบลงทุนนี่แหละครับคือในรายจ่ายของรัฐบาลเนี่ยหนึ่งในนั้นมันจะมีงบของการลงทุน
ค่ะมันจะมี3ส่วนใช่ไหมส่วนที่เป็น fixed cost ค่าราชการต่างๆเรื่องของค่าใช้จ่ายใช่ไหมแล้วก็เรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะต้องบอกว่าเราจะเห็นโครงการในการลงทุนหลายพื้นที่มากซึ่งอันนี้มันอยู่ที่ประมาณสัก
ใช่
600,000 กว่าล้านบาทด้วยกัน
ใช่แล้วมันปรับลดลงมาครับปรับลดลงมาคือว่าเราลดงบในเรื่องของการลงทุนลงเพื่อที่จะ
อืม
manage นะฮะแล้วก็ไป balance กับส่วนอื่น
ค่ะ
เพราะเราเจอปัญหาโควิด -19 ว่าอย่างนี้นะครับทีนี้ต่อไปครับ สถานการณ์และแนวโน้มความเสี่ยงด้านรายจ่ายเนี่ยนะครับที่ในรายงานของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขาเขียนเอาไว้นะครับเขาบอกว่าสัดส่วนรายจ่ายลงทุนต่อปีงบประมาณรายจ่ายประจำปี 65 เนี่ยยังสูงกว่าช่วงปีงบประมาณ 2553 ถึง 2558 ช่วงนั้นมันเป็นรอยต่อที่ลุงตู่เข้ามาพอดีเนาะลุงตู่เข้ามาช่วงปี 57 แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยจนถึงปี
ประมาณปี 57ใช่
58 เนี่ยนะครับเนี่ยตั้งแต่ 53 ถึง 58 เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราเทียบนะ สัดส่วนในการลงทุนณ ปี
ค่ะ
65 แม้ว่าจะลดลงก็จริงแต่พอย้อนกลับไปนะฮะ 7-8 ปีก่อนก็ยังถือว่าสูงกว่าอยู่ดีนะครับในการลงทุนเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงเจตนารมณ์และผลสัมฤทธิ์ของการบังคับใช้พรบวินัยการเงินการคลังที่ต้องการให้รัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับการจัดสรรงบประมาณรายจ่าย
อืม
ลงทุนซึ่งเป็นรายจ่ายที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศครับและก็พยายามที่จะลดทอนรายจ่ายประจำเป็นลำดับแรกโดยเฉพาะกรณีที่วงเงินงบประมาณรายจ่ายขยายตัวได้ในระดับต่ำหรือมีการหดตัว สรุปก่อนนะฮะในส่วนของรายได้แล้วก็รายจ่ายสั้นๆแบบนี้ฮะรายได้ของรัฐบาลเนี่ยสถานการณ์ลดลงต่อเนื่องครับอันนี้คือข้อเท็จจริงนะฮะ แต่รายจ่ายก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเหมือนกัน รายจ่ายที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นที่ว่านี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป
ค่ะ
สี่ภาระนะครับสี่ภาระรายจ่ายที่ยากต่อการลดทอนพูดได้ง่ายแปลไทยเป็นไทยก็คือว่า ถ้าสมมุติจะให้ลดมันลดไม่ได้
คือมันเป็น fixed cost
ใช่
รายจ่ายตายตัวถูกไหมรายจ่ายตายตัว
ใช่ นี่มีสัดส่วนนะฮะมีสัดส่วนอยู่ที่เท่าไหร่ 66.72% อธิบายอย่างนี้มี 100% หักไปเนี่ย 66.72 66.72 เนี่ยก็คือลดไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
เหลืออยู่ที่ประมาณ 33.28% เท่านั้นที่เราจะสามารถไปพอขยับหรือปรับลดอะไรมันได้เขาถึงตั้งหัวข้อว่ายากต่อการ
ค่ะ ลดทอน
ลดทอน คือจริงๆพอไปดูในรายละเอียดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ฮะมันทำไม มันยากก็จริงแต่ถามว่าลดได้ไหมมันก็น่าจะได้แหละแต่มันยากไงฮะแล้วจริงๆพอไปดูในรายละเอียดเนี่ยมันแทบจะลดไม่ได้ครับ เพราะมันถูกฟิกออกมาแล้ว
ค่ะ
นี่ฮะ และจริงๆเนี่ยนะครับภาระที่ว่าเนี่ยนะฮะมันแบ่งออกเป็น4อย่างครับ
อันนี้ก็จะมีรายจ่ายในการชำระหนี้แล้วก็ภาระผูกพันจากการดำเนินนโยบายในอดีตง่ายๆก็คือว่ายังมีหลายโครงการถูกไหมหลายโครงการอย่างโครงการจำนำข้าวเองก็ตามหรือว่าในช่วงของวิกฤตต้มยำกุ้งที่วันนี้เนี่ยยังคงต้องรับภาระในการจ่ายหนี้จ่ายสินอยู่ซึ่งในหัวข้อแรกเนี่ยมันเหมือนคนเราเป็นหนี้
ใช่ ครับ อืม ครับ
ยังไงก็ต้องจ่ายยังไงก็ลดไม่ได้หนีไม่ได้อยู่แล้ว
ต้องแบ่งงบที่มีเนี่ยเพื่อจ่ายหนี้ก่อน เนี่ยเมื่อกี้พูดถึงจำนำข้าวเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่
ใช่
move on จากจำนำข้าวอีกเหรอ
ต้องมูฟออกไม่ได้ค่ะมันเรื่องจริง
จะ move ยังไงล่ะฮะนี่มันคือเรื่องจริงนี่มันคือเรื่องจริงคือรวมๆเนี่ยมัน2
มันเป็นเรื่องจริงใช่
ล้านล้านว่าอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่พอแยกออกมาเนี่ยไอ้งบที่เป็นหนี้เนี่ยที่เราต้องการเอาไว้เนี่ย
407,000 ล้าน
470,000 407,722 ล้าน
7,000 ล้าน ค่ะ โดยประมาณอันนี้คือแน่นอนเป็นหนี้ยังไงก็ต้องจ่าย2รายจ่ายเงินเดือนเงินสมทบค่าตอบแทนบุคลากรภาครัฐที่บอกว่าเป็นฟิกคอสไงในจำนวนแรกอะไรแบบนี้ยังไงก็ต้องจ่าย
ครับ ครับ
800,000 กว่าล้านบาทด้วยกัน
นี่ไงเราจะมาลดเอาเงินตรงนี้ไหมล่ะลดเงินเดือนข้าราชการเนี่ยเขาจะยอมไหม
ก็ขนาดว่า
มันไม่ได้อ่ะ
ต้องขออนุญาตพูดถึงนะก้าวไกลอย่างเงี้ยคุณพิธาไปพูดถึงเรื่องของบำนาญข้าราชการน่ะเขายังไม่ยอมเลยฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะไปลดเป็นไปไม่ได้
ครับ เห็นไหมเขาถึงบอกไงว่ามันยากต่อการลดทอน
มาอันที่3อันนี้ก็เดี๋ยวต้องดูนะว่าจะมีการลดได้บ้างหรือไม่เพราะมันคือรายจ่ายสวัสดิการบุคคลหรือว่าบุคลากรภาครัฐ
ครับ ก็ข้าราชการนั่นแหละเอาถ้าเป็นรถเนี่ยที่ตั้งเอาไว้เนี่ย
ค่ะ 400,000 นะ 470,000
470,000 อ่ะ แล้วถ้ารถเนี่ยข้าราชการประท้วงหรือเปล่าอ่ะ
อันนี้ข้าราชการนะงั้นมาดูนี่รายจ่ายสวัสดิการสำหรับประชาชน
ครับ
370,000 กว่าล้านบาทด้วยกัน
และอันเนี้ยนะฮะต้องจริงๆต้องแบบขีดเส้นใต้เลยแนวโน้มนะครับมันก็จะมากขึ้นเพราะตอ่นนี้ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุไม่ใช่กำลังฮะเข้าละ
ใช เข้าแล้ว
แล้วเดี๋ยวงบ
ตัวเลขขึ้นทุกปี
แล้วงบก้อนนี้ที่เป็นสวัสดิการประชาชนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่ารายจ่ายของรัฐบาลที่จะต้องจ่ายเตรียมเอาไว้ปีต่อปีเนี่ยมันมีมากอยู่แล้ว
แต่4อย่างนี้มันดูมันไปไม่ได้ที่มันจะไปลดทอนเขา ม
คัรับ
นคือฟิกคอสมันคือสิ่งที่จำเป็นจริงๆ
นี่มาดูทางด้านหนี้กันบ้างความเสี่ยงด้านหนี้นะครับรัฐบาลนะครับขาดดุลการคลังรวมอยู่ที่ประมาณ1ล้านล้านบาทนะครับตีกลมๆอย่างนี้1ล้านล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนนะครับ 5.81% ต่อ GDP ลดลงจาก2ปีงบประมาณที่ผ่านมาก่อนหน้านะครับแต่ก็ยังอยู่ในระดับสูงเมื่อเทียบกับช่วงสถานการณ์ปกติที่ว่ามาเนี่ยรวมนะครับรวมเงินกู้ที่เรากู้มาจากพรก. โควิดอะนะครับในสถานการณ์โควิดเราออกพรก.เงินกู้2ฉบับ
ค่ะ
อันนี้รวมแล้วนะครับรวมและสัดส่วนที่ออกมาเนี่ยคือเป็นอย่างนี้เราขาดดุลฮะ เราขาดดุลการคลังอยู่ ล้านล้านนะครับไม่ใช่น้อยๆ นี่ครับทำไมถึงต้องกังวลล่ะฮะอันหน้าถัดไปครับ มันมีข้อในรายงานของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยมันมีข้อเสนอแนะของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอยู่นะครับที่แจ้งต่อรัฐบาลก็บอกว่า1ในรัฐบาลเนี่ยน่าจะต้องทบทวนมาตรการยกเว้นภาษีใหม่ และมาตรการลดหย่อนต่างๆไหมนะครับทบทวนมาตรการยกเว้นภาษีปัจจุบันเรามีหลายอย่าง
ค่ะ
บางอย่างที่เก็บน้อยลงหรือบางอย่างไม่เก็บเพื่อที่จะ manage อะไรก็แล้วแต่แต่นี่คือข้อเสนอแนะของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังว่าต้องกลับไปใหม่ละเพราะว่าเราต้องการเงินพูดง่ายๆเราต้องการเงินรัฐบาลอาจจะต้องจริงจังกับการเก็บภาษีมากขึ้นนะ
ค่ะ นะ
สองพิจารณาปรับรายจ่ายต่างๆที่ไม่จำเป็นเนี่ยให้มันลดลง อะไรไม่จำเป็นล่ะเนี่ย
อันเนี้ยน่าสนใจมากนะเพราะว่าณวันนี้มันมีรายจ่ายที่บอกไงว่าพอเรามาชี้แจงกันดูเนี่ยมันก็จะมีฟิกคอสที่ดูเหมือนว่าจะเป็นรายจ่ายที่จำเป็นจริงๆหรือว่าจะไปยกเลิกเรื่องของสวัสดิการต่างๆอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ายังมีกลุ่มคนที่เป็นผู้ที่มีรายได้น้อยที่เขายังสามารถใช้เงินตรงนี้ในการดำรงชีวิตได้อยู่
ครับ
หรือแม้กระทั่งเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุเองก็ตาม
ใช่แล้วข้อ3นะฮะการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายที่มีภาระผูกพันชัดเจนโดยเฉพาะในส่วนของการของงบชำระหนี้ครับให้เพียงพอต่อการบริหารจัดการแปลไทยเป็นไทยอย่างนี้ฮะข้อห่วงใยก็คือว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินหรือได้เงินจากตรงไหนมาให้จัดสรรเอาไว้สำหรับงบประมาณรายจ่ายที่ผูกพันชัดเจนโดยเฉพาะการชำระหนี้ พูดง่ายๆได้เงินมาเนี่ยกันเอาไว้ใช้หนี้ก่อน
ส่วนหนึ่งใช่ไหม
เพื่อจะได้ไม่กระทบ
แต่ถ้าเกิดว่ามีการจัดเก็บรายได้สูงกว่าการที่มีการประมาณการเอาไว้รัฐบาลต้องมีการพิจารณาในการปรับลดวงเงินกู้แล้วก็ชดเชยเพื่อการขาดดุลเนี่ยอันนี้คือต้องมองเป็นอันดับแรก
ครับ ใช่คือเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงหน้านั้นไงที่ว่าเราขาดดุลล้านล้านอ่ะ
ค่ะ
อันนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเก็บเงินได้สูงกว่าประมาณการอย่างที่ตอนแรกไงใบแรกอ่ะอันนี้เราก็ได้สูงเหมือนกันแต่ว่าถ้าในอนาคตปี66เนี่ยเราเก็บได้สูงกว่าประมาณการอีกก็คือให้พิจารณาว่าอย่าไปกู้เยอะเพื่อที่จะเอามาโปะในส่วนที่เราขาดดุล
ค่ะ
เพราะการคืออย่างนี้การกู้เนี่ยนะครับมันไม่ได้กู้แค่ว่าเราเอามาใช้โครงการนั้นใช้โครงการนี้หรือกู้โควิดมันมีงบในส่วนของการกู้เพื่อมาโปะ เรื่องของการขาดดุล นี่ไงคืออันนี้เห็นไหมพออธิบายต่อไปอีกวันนี้ที่พรรคเพื่อไทยบอกว่า งบที่จะใช้เนี่ยไม่ได้มาจากการกู้สำหรับโครงการแจก 10,000 นี่นะ
ค่ะ
ไม่ได้มาจากการกู้ก็จริงแต่มันไม่ได้เป็นการรับรองและการันตีว่าในอนาคต เขาอาจจะเอาเงินตัวอื่นมาทำก็จริงนะแต่พอสรุปเศรษฐกิจออกมาอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ย มันขาดดุล
ใช่
มันก็ต้องกู้หรือเปล่า
ถูกต้องคือเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกเขาจะใช้เงินที่เป็นการจัดเก็บจากงบประมาณเนี่ยปี67ที่รัฐบาลในยุคนี้นะ
เพื่อมาโปะที่ขาดดุลน่ะ ครับ
สามารถที่จะจัดเก็บได้เนี่ยเกินจากการคาดการเอาไว้เนี่ยประมาณสัก 270,000 ล้านบาท แต่ว่าในงบที่เขาพูดออกมาเนี่ยเขาพูดว่าต้องใช้วงเงินทั้งหมด 550,000 ล้านบาทนั้นส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเพื่อไทยยังตอบไม่ได้ว่าจะไปเอาที่ไหน
วันนี้ยังไม่พูดให้ชัดเลยนะ
ยังพูดไม่ชัดแม้ว่าจะบอกว่าเดี๋ยวจะไปเก็บภาษีแวตมันก็คือเงินในอนาคตแต่เงินที่จะเอามาลงทุนก่อนเลยในก้อนแรกก่อนที่จะเป็นคูปองเป็นชิปเป็นโทเค็นอันนี้เขายังพูดไม่ได้และยังไม่พูดออกมาด้วย
ใช่พูดง่ายๆนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเจ๊งสมมติโครงการนี้เจ๊งตอนแรกเขาอาจจะได้เป็นรัฐบาลและได้ทำตอนแรกลันไปจนได้นะฮะไม่ได้กู้ก็จริงนะครับเอาเงินภาษีที่
ค่ะ จัดเก็บมาได้เกิน
ยุคลุงตู่เก็บมาได้เนี่ยเอามาใช้ก่อนแต่ปรากฏว่าโครงการเจ๊งไปไม่รอดก็ต้องทำไงฮะเศรษฐกิจถ้าขาดดุล กู้
ใช่
เพื่อโปะตรงส่วนที่มันขาดดุลนี่คือส่วนหนึ่งไงที่เขาอาจจะต้องทำอ่ะ
ค่ะ นะหรือว่าสุดท้ายมันอาจจะกลับไปย้อนกลับไปโครงการเก่าๆที่เขาเคยมีเมกะโปรเจกต์ขึ้นมาในยุคสมัยของตระกูลชินวัตรแบบนั้นหรือไม่ที่สุดท้ายแล้วประชาชนไม่ได้ผลประโยชน์เลย
ครับ ครับ
และยังคงต้องมาแบกรับภาระหนี้อยู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้า
เหล่านี้แหละนะขออีกนิดนึงเหล่านี้แหละคือสิ่งที่เรากำลังจะบอกว่าทำไมวันนี้เราถึงจะต้องกังวลและหลายคนโดยเฉพาะคนที่มีความรู้เรื่องของเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ถึงกังวลเหลือเกินกับนโยบายประชานิยมสุดโต่ง
ค่ะ ใช่ซึ่งช่วงหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้แหละย้อนกลับไปนิดนึงโครงการที่มันเคยเกิดขึ้นที่เป็นประชานิยมจริงๆในทั้งประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศเองเนี่ยมันมีบทเรียนหลายอย่างที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนหรือเอื้อต่อพวกพ้องของตัวเองกันแน่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามเรื่องนี้กันค่ะ